รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SCare TRD บิ๊กหนึ่งพร้อมเลขาคู่ใจบิ๊กเป้งลงพื้นที่ศาลากลางบ้านตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองนายเกียรติภูมิสิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทพร้อมด้วยนายสุรสิทธิ์เปล่งสมบัติรองหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทนายการกิจคันธชัยเลขาธิการพรรคไทยสมาร์ทลงพื้นที่ร้อยเอ็ดศาลากลางบ้านตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคำนาดีพร้อมชูนโยบายและบัญญัติ10ประการของพรรคไทยสมาร์ทซึ่งการลงพื้นที่ในวันนี้นายเกียรติภูมิเผยว่าเพื่อเป็นการพบปะสมาชิกพร้อมแนะนำการชูนโยบายและบัญญัติ10ประการของพรรคเพื่อให้พี่น้องชาวคำนาดีอำเภอโพนทองได้รับทราบว่าทางพรรคไทยสมาร์ทต้องการเข้ามาแก้ไขปัญหาของประชาชนโดยแท้จริงพร้อมให้ประชาชนได้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยทางพรรคจะมีแผนโครงการที่จะส่งเสริมการสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรให้มีรายได้ที่นอกเหนือจากการทำเกษตรกรเช่นผลิตภัณฑ์สินค้าภูมิปัญญาชุมชนที่มีความหลากหลายและเหมาะสมกับแต่ละภูมิภาคพร้อมมีแผนส่งเสริมการสร้างเศรษฐกิจเพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนในระดับภูมิภาคเปิดโอกาสให้ประชาชนรัฐวิสาหกิจชุมชนได้ถือหุ้นในโครงการโรงไฟฟ้าประชาชนโดยไม่ต้องร่วมลงทุนด้านเลขาธิการเผยว่าโครงการทั้งหมดทั้งมวลที่พรรคไทยสมาร์ทเสนอให้ประชาชนได้รับทราบในครั้งนี้จะสำลิดผลได้ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องชาวคำนาดีช่วยสนับสนุนพรรคไทยสมาร์ทเพื่อให้โครงการดังกล่าวเป็นรูปธรรม
พ่อแม่พี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ วันนี้อากาศดีมาก นะครับคายบึงกาฬสกลนคร นครพนมมุกดาหาร กาฬสินธุ์นะฮะเมื่อวานกาฬสินธุ์แล้วก็ลงใต้ไปที่พัทลุงแล้วทำไงถึงเราจะไม่มีหนี้ เราคิดอยู่ตลอดใช่ไหมครับ ดังนั้น เราทำมาแล้วเรามีข้อมูลชัดเจนว่าเราสร้างรายได้ให้ประชาชนได้อย่างไร อย่างโรงไฟฟ้าการรับซื้อเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร อย่างเช่นเปลือกไม้ อย่างเช่นแกลบเมื่อก่อนแกลบไม่มีราคานะครับ อย่างเช่นทลายปาล์ม
ยาแล้วบ่ต้องยาดอก ฉีดยาแล้วฉีดยาแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อฝากไว้ในอ้อมใจของ กินข้าวกินน้ำก่อนตัว แม่นบ่เพิ่นเห็นยังไงกินดอกอาจารย์ธีรวัตร โอเค พี่น้องเขากินข้าวทุกคนยังนอกกับรู้ว่า อีกครั้งนะครับสองท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีเรียบร้อยนะครับเพราะเพิ่นมีภารกิจจะต้องไปทำต่อครับเดินสายอยู่17 18นั่นเป็นผู้บ่าวของผู้บ่าวสำร้อยบ่าวเฮิมแม่นบอกพี่น้องบ่าวสำร้อยกับบ่าวเฮิมมา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแมก